ปู รัฐบาลไทย1 เมษายนนี่ละ
ปูมาจากลาวจะไปเขียนละเลขลาวเด้อปู
โอ้เลยหาคืองามแท้
โอ้โหงามงามงามบัดนี้
นี่เด็กคือลายมืองามแท้บัด
นี่
5 1 3
อ้าว โอ้นี้ไก่ได้เจ้าอ่ะ
บอกคาถาใส่
3 5 1
น้องโตเด้อพี่น้องเด้อ
เลขท้ายของปูน้ำ
ศูนย์โอ้ปูนี่คือมาเอาแต่ศูนย์มาดูแท้เนาะเนาะ
ศูนย์โอ้โห
09
มาส่งกับเลขปูใหญ่บอกขึ้นจะต้องบาท มาส่งกับเลขปูใหญ่บอกขึ้นจะต้องบาท
เดี๋ยวจังไรก็ขอลาออกสักวันกับว่าลอตเตอรี่มา
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
แตกต่างกันกับช่วงที่เพิ่นแล่นเล่นอยู่ครับ
โอ้มาแล้วเนี่ย
แต่สายจ้าปูงวด
วันนี้มาแต่เล่า
อ้าวเพิ่นมาแต่เล่าแต่ไหนก็
แบบหน้าแบบหลัง
ปูหยังจ้าปู ขาว
ปูมามีเมียกินน้ำกินท่านั่งเคี่ยวมาก่อนบ่ปู จังค่อยสนทนากับลูกกับหลาน
ปูย่านอัน
ย่านได้เคี่ยวมาบ่ปู
ยันได้เที่ยวยาสูบหมากพี่นี่
ย่านหลานน้อยเจ็บปากเสีย
ปากหลานหน่อย
แม่เกี่ยวกับเกี่ยว
เว้ย ดื้อปานนั้นบ่มีสิเป็นหยัง เอาให้เจ้าเที่ยวยาสูบหมากแล้วเดี๋ยวกู
ลูกหลานบ่เอาดอกจะได้แตะเลขนะปูเอ้ย
ว้ายอยากได้สามตัวสองตัวนี่แล้ว
1 เมษายน65นี่พุ่น
สามตัวบนสองตัวล่าง
ห่วงความลอยอยู่
โอ้ขึ้นไปลงไปกันเท่าใหญ่เห็นเลย
เบิ่งมากันเท่าใหญ่ก่อนมาสั่น
โอ้เบิ่ง
โอ้ยเอาหลายเถอะเนาะ
มันยังคือเก่าบ่
โอ้ยไม่เท่าใหญ่ยังบ่ลืมไม่เท่าน้อยอยู่ว่าสิลอยเอา
โอ้ยจะตกกันเนาะ
โอ้ปูคือสิเจ็บแอวแห้งแต่เนาะ ไม่กันเท่าล่มทับเด้อปูเด้อ
จะได้แต่ว่าไม่เท่าง่ายน่ะ
ไม่กันเท่าเพิ่นตัว
เพิ่นเอาไปแล้ว
งามบ่
อายุเท่าไหร่เนาะปูคือเฒ่าแท้
40 ปีพี่น้อง
10 ปีบ่ทันได้เท่า
ลุงเพียงเพียงเด้อเดี๋ยวหัวจับลุงหันนี้ปุ้ย
ลงแม่นนี่ด้วย
เอาหมากมาให้ปูนะเด้อ
ปูบ่เคี่ยวดอก
ปูเจ้าที่มื้อนี้สงสารหลานน้อยที่
หลานเจ็บปาก
โอ้ยเรื่อง
มาหอดมาพูดทำเพลงพี่น้องเขียนเลยนะครับ
ปูจะถามออกมา
อย่างเดียว
โอ้เขียนให้กวนนะให้ไร
นั่นเดี๋ยวเอากระดาษให้ไร
เข้าเขียนกวน
ความย่างดี
ตัวใดมันสิออกวันที่1 เมษายนเด้อปู รัฐบาลไทย1 เมษายนนี่ล่ะ
ปูมาจากลาวจะไปเขียนละเลขลาวเด้อปู
โอ้เลยหาคืองามแท้
โอ้โหงามงามงามบัด
นี่เด็กคือลายมืองามแท้บัด
นี่
5 1
3
โอ้
ถือใจข้าง
ปูนี้ไกลได้เจ้าอ่ะ
บอกคาถาใส่
351
351ครับ
หนึ่งนะครับ
ออกมา
บ้านทางนะครับ
เขียนงามแต่ปู
เอาสองตัวอีกบ่ท่านเอา
เอา
เอาปากกา
เอาแล้วปู
สองตัวสองตัวสองตัว
ย่ำใจดีให้ฮอตหาตัวทั้งบนทั้งล่างมัน
351เด้อพี่น้องพี่ครับ
เอามาเข้าติดตา
เด้อเด้อเดี๋ยวปูติด
อย่าไปเขียนแห้งละอย่าเขียนละ
ให้แต่เนาะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โบกีโบกีโบกี
สองตัวสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
เลขท้ายสองตัวน้
ศูนย์
โอ้ปูนี่คือมาแต่เอาแต่ศูนย์มาดูแท้เนาะเนาะ
ศูนย์โอ้โห
09
มาส่งกับเลขปูใหญ่บอกขึ้นจะต้องบาทนี่
ว่าบัดนี้เก้าบาท
แม่นครับบ่ปู
แม่นครับกูสวดมนต์ไว้แล้วกูสวดมนต์ไว้แล้ว
ปูสวดมนต์ไว้แล้วเด้อครับพี่น้องที่แม่นคักว่าซั่น
เด้มาสั่งประตูวัดนี่ไง
ก็จะได้ประตูวัด
ห่วงประตูวัดที่ตัวนี้
ปูคนอยากสร้างวัดพี่น้องพี่ครับ
สร้าง
กระยาวค่ะ
มือมาดับค่ะมีคอย045
ว่าที่แล้วก็ว่าบ่เสียนี่แหละก็ช่วงไหม30ออกที่จะออกแต่ตัวเก่าก็เลยบ่ได้ซื้อ
โอ้มาขึ้นปูก็เขียนให้045 35
ได้แล้วแต่พี่น้อง
อ๋อศูนย์เก่ามางามแต่เลขปูเนี่ย
เพื่อนบ้านก่อนก็ได้เด้อ
สามก็งามหาก็งาม
เขียนงามงามเนาะ
งามสมองเลย
วัดนี้ปูอย่าลืมไปกองสลากเด้อปูเด้อ
5
โอ้ปูไปอยู่แล้ว
538
ปูไปอยู่แล้วโอ้สาธุสาธุปูไปอยู่แล้วสั่นไปกองสลาก
ปูสิไปแบบใดเนาะคือไก่แท้เนาะปู
เอาเร็ว
อ๋อเอา
ว่าได้ขี่เครื่องบินมันบ่
เนี่ยล่ะปูเอ้ยไปก่อนหมู่เด้อไปบ่ทันเขา
ว่าได้ขี่เครื่องบินยาก
ไปล็อกไว้เด้อปูเด้อ09นั่น
ปูเน้นตัวใดปู
สามตัวเลยเร็ว
ปูเน้นสามตัว
เจ็ดตัวเจ้าเปิดสามตัวมาแน่
09พี่น้องแคปหน้าจอไว้ท่านเด้อ
แล้วจัง
ท่านอยู่นะพี่น้องเนาะวันนี้3ตัว351นะครับ
351
2ตัว09
513ก็ได้
พี่น้องหมุนเลยนะครับหมุนเลย
แต่ว่าเราเขียนหาหนึ่งก่อนจึงเป็นสามเด้อ
แม่นห้าแล้วก็หนึ่ง
3บ่ครับ
นี่เราเขียนให้อันอยู่หน้านั่น
ตัวเดียวกันก็น่ะ
นั่นอยู่หน้าโบสถ์
หาหนึ่งเนี่ยมันจะลงดิน
513เอาพี่น้องไปวิเคราะห์เอาครับสองตัวกับ09ครับสองตัว09
โอ้ยอยากไปแล้วอยาก
ไปใส่ก็ให้เว้าก่อน
ปูว่าอยากสนทนากับปู
สนทนากับปูนี่แล้วพอสอแล้วสิสนทนาว่าจังได
มีแนวใดลงเว้ากับ
มีแนวใดสิเว้าบ่ว่าจังไดค่ะ
ดูเรื่องนี้เลย
สา
สาธุ
แนวเว้าเราคือเว้าถูกใจ
รางวัลที่หนึ่งเด้อมาสั่งประตูวัดนี่เลย
มาสั่งประตูมันสั่ง
วัดหน้าบ้านใหญ่มาสั่งรางวัลที่หนึ่ง
ปูบอกว่าถือเลขหลายๆแล้วให้ถือรางวัลที่หนึ่งมาสั่นพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งอย่าลืมปูเลย
โอ้ยบ่ลืมดอก
ลืมดอก
ลืมยังได้เนาะ
บ่ลืมปูจักเทีย
ญาติแต่ปูน่ะลืมลูกลืมหลานน่ะ
ติดสาวแล้วล่ะบ่ห่วงเขาแห้งเลยปูเอ้ย
เพื่อนนะ
สาวอะไรยิ้มเว้นว่าสาว
สาวหลายก็ยังเล่นไปน้อง
สาวน่ะ
น้อง
พ่อเดียวกันอาจารย์ห้องใจว่าซั่น
รถข่อยจอดปุ๊บแม่งเอิ้นข่อยอยู่
สาวสาวเล่าเลยใช่ไหม
สาวลาวเป็นจังไดปูสาวลาวบ่หลายบ่
เงยหน้าขึ้นให้ลูกให้หลานมึงดูลูกลูกหมวดให้ปูปูลูกหมวดให้ลูกหลานมึงแน่เออ
งามหลายโอ้ยหนวดก็ยาวค่ะ
มือมาดำค่ะสิมาอีพอย
สาวเล่าไปเสี่ยงไปใส่วัดปูหาบ่เห็น
ทำก็แล้ว
ไม่ได้ทำคนแล้วเห็นแล้วไม่ได้ทำเลย
ไม่กินดอก
เฮ้ยว่ามาอวดยาทั้งที่เนี่ยว่าคือบ่เว้า
คือว่ามาอวดเนี่ยยาปูงามๆแหม่
เขาได้กินข้าวกินน้ำบ่
นี่ยังให้เพิ่นกินบ่ล่ะปู่ผู้สาวน่ะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ปู่บ่อึดนั่นบ่ครับ
อาหารทิพย์ที่
โอ้ปู่เพิ่นมีอาหารทิพย์ว่าซั่นพี่น้อง FC
เฮ้ยว่ามาอวดทั้งภาคอีสานที่นี่นะเว้ย
งวดใดเนาะปู่จังเสียมาอวดเนาะผู้สาว
ให้ตัวเก่าที่หน้าโบสถ์
เรียกออกง่ายสุดแล้ว
บอกลอตเตอรี่สามตัว
ทั้งบนทั้งล่างเด้อปู่เด้อ
ก็ได้สามตัวหลังสามตัวหน้าก็บ่ให้เนี่ย
ปู่นั่นปู่ไม่กันเท่าซักไปให้หมดแล้วเนาะปู่เนาะซักไว้เหยียบไว้พร้อมเนาะปู่เนาะ
ไว้มาทางนี้เป็น60นะพ่อ
60 90
นี่บอกมันเขียน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ